สบายดีีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเปิดสุผู้สุคนเนาะ
สบายด
มาอยู่กับบ่าวลุยและก็น้องฝนคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
จั่งใดก็ขอฝากความฮักความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนำเด้อทุกคน <laughs> ถ้าท่านใดเข้ามาอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องฝนกับบ่าวลุยเด้อทุกคน
โอ้เนาะทุกคนตอนนี้ก็ <laughs> ฝนตกแห้งๆเนาะดังซาดซาดซาดอยู่ทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบ่าวลุยกับน้องฝนจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง การเดินทางเนาะแต่กรุงเทพมาหานครหลวงเวียงจันทน์ทุกคนว่าเพิ่นมีขั้นตอนใดแด่เนาะ และก็การเดินทางใช้เวลาจักชั่วโมงทุกคนและวิธีการซื้อตั๋วจะซื้อแนวใดเนาะแล้วก็ก่อนจะออกนอกประเทศเออด่านกวดคนออกนอกประเทศเนาะอยู่ในหนองคายเพิ่นกวดแนวใดแล้วก็เข้ามาฝั่งลาวแล้วอยู่ในด่านนครหลวงเวียงจันทน์ว่าเพิ่นกวดแนวใดเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างละเอียดเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะจากช่องไปกันตี้เนาะที่ข้าพเจ้าได้นำเอาเรื่องราวดังกล่าวนี้มานำเสนอมาแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละทุกคนเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอเต็มของเพิ่นเราจะได้แปะลิงก์ไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์คือเก่าหั่นแหละเนาะถ้าท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเพิ่นนำเด้อ เอาเนาะทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเราไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าจะมีแนวใดได้เนาะขั้นตอนในการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปหานครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน พร้อมบ่น้องฝน
พร้อมเลยทุกคน
เออโอเคพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลยเด้อไป
สถานีขนส่งจตุจักรนะครับ ผมกำลังเดินทางไปสปปลาวเวียงจันทน์นั่นเอง การเดินทางก็มีหลายวิธี แต่วันนี้ผมจะนั่งรถบขสไป กรุงเทพนครหลวงเวียงจันทน์ สำหรับใครที่ซื้อตั๋วไม่ถูกหรือว่าขั้นตอนเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ เริ่มจากด้านหน้าอาคารเลย แต่ว่าไม่ใช่ซื้อตั๋วตรงนี้นะ เราต้องเข้าไปภายในอาคารก่อน ดูตามคลิปไปเลยนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด นี่ถึงทางเข้าแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ ใครมีสัมภาระก็ให้เขาตรวจก่อนนะ ถ้าไม่มีก็ยิงยาวเลย นี่พอถึงตรงนี้แล้วมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา จริงๆเราจะไปทางไหนก็ได้นะครับ เราต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้นสาม อันนี้ผมเลี้ยวซ้ายมา เดิน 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 แล้วก็เดิน เดิน เดิน น่าเห็นลิฟต์อยู่ด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์กัน แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปเลย เข้าไปเลยครับ แล้วก็กดชั้นสาม พอลิฟต์ออกมาแล้วให้เราเลี้ยวขวา แล้วก็เดินเดินเดิน เดินไปตามคลิปเลยครับ อีกนิดเดียวเห็นสีส้มๆตรงหน้านั่นไหม นั่นแหละ ตรงนั้นเลย ช่องที่ เก้าสิบห้า ซื้อตั๋วโดยสาร กรุงเทพนครหลวงเวียงจันทน์ จะมีทุกวัน วันละหนึ่งรอบนะครับ โดยระหว่างรถบขสไทยกับรถบขสลาวนะครับ จะวิ่งสลับกันคนละวัน นี่ถึงแล้ว เข้าไปซื้อกันเลย และแนะนำให้จองล่วงหน้านะครับ กลัวรถเต็ม เดี๋ยวจะไม่ได้ไปเที่ยวกัน มาดูในส่วนของตั๋วกันบ้างดีกว่า และในตั๋วก็จะบอกว่าเราเดินทางไปที่ไหนนะครับ กรุงเทพเวียงจันทน์นั่นเอง ชานชาลาที่ หนึ่งร้อยแปด เวลา สองทุ่มนะครับ แล้วก็ที่นั่ง ราคาตั๋วก็ เก้าร้อย บาทอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็รถคันนี้ที่ผมขึ้นก็คือรถของประเทศลาว และลืมบอกเมื่อกี้ การชำระเงิน เงินสดหรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ครับ มา รอเวลาขึ้นรถกันดีกว่า ไม่นานไม่นาน สองทุ่มเอง แนะนำนะครับ รถมาถึงตามเวลา ป่ะ พร้อมแล้ว ขึ้นรถกัน ช่อง หนึ่งร้อยแปด ก็นั่นหน้าเลย นั่นแหละ คันที่เห็น ของผมรถลาว ภาษาก็จะเป็นภาษาลาวเลย กรุงเทพนครหลวงเวียงจันทน์ แล้วคันนี้เป็นภาษาลาวชัดเจน หาง่าย ป่ะ นั่งที่นั่งกันดีกว่า ของผมนะฮะ ก็ได้ที่นั่งแถวหน้าสุดเลย บริเวณที่นั่งนะครับ ก็เป็นเบาะกำมะหยี่ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้วย มีผ้าห่มให้นะครับ อันนี้ที่นั่งจะเป็น หนึ่ง แล้วก็สอง สองติดนะครับ อ่ะ เรียกอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่นั่งก็ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ไม่ได้แคบมากนะครับ บนรถก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ ก็สะอาด ปลอดภัย แต่ผมยังไม่ได้ลองใช้หรอกนะ ไป พร้อมแล้วรถออก ออกเดินทางกันได้ สองทุ่มเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ถึง ที่ด่านหนองคายนะครับ ประมาณหกโมงเช้า ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมง พูดง่ายๆก็คือหลับไปเลยทั้งคืนนะครับ ตื่นอีกทีก็เช้าแล้ว นี่นะครับ รถออกได้สักพักหนึ่ง ก็พี่พนักงานก็จะแจกนะครับ น้ำผลไม้หนึ่งกล่อง น้ำเปล่า หนึ่งขวด และมีขนม ให้อีกหนึ่งห่อ แล้วก็ผ้าเย็น อ่ะ อีกหนึ่งผืน แล้วก็ของบนรถก็ที่เขาแจกก็มีประมาณนี้ ไป ยาวไป ยาวไป และนี่นะครับ เขาแวะรับประทานอาหารแล้วก็เข้าห้องน้ำนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่สถานีขนส่งโคราชนะครับ ผมถึงเวลาประมาณเกือบๆเที่ยงคืน แล้วก็ตั๋วโดยสารนะครับ จะนำมาแลกเป็นคูปองฟรีได้หนึ่งชุดนะครับ คูปองก็มูลค่า สามสิบ บาทนะฮะ จะแลกเป็นอาหารเป็นข้าวหรือเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ฟรี แต่ว่าถ้าเป็นซาลาเปาหรือเป็นลูกชิ้นหรือน้ำ ต้องเสียเงินเพิ่มตามจำนวนเงินนะครับ และเราก็ถึงที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง หนองคายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้า เดี๋ยวเราก็ไปจ๊อบพาสปอร์ต ก่อนออกนอกประเทศกันนะครับ ตามตึกด้านหน้านั้นเลย ไม่ยากไม่ยาก ข้างในก็ห้ามถ่ายรูป ห้ามใส่หมวก ห้ามใส่แว่นตา แล้วก็ห้ามบันทึกวิดีโอนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน ทำตามขั้นตอน เรียบร้อยแล้ว มา ฟ้าสว่างเช้าแล้ว เราก็ขึ้นรถคันเดิมนะครับ บอกแล้วรถคันนี้ยิงยาวถึงนครหลวงเวียงจันทน์เลย เรากำลังจะเดินทางออกนอกประเทศกันแล้ว นี่เลยนะฮะ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ หรือสะพานข้ามแม่น้ำโขงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเห็นธงชาติระหว่างธงชาติประเทศไทยกับธงชาติของประเทศลาวนะครับ ถ้าเห็นธงชาติประเทศลาวเมื่อไหร่ นั่น เราข้ามฝั่งมาเรียบร้อยแล้ว อ๋อไม่เห็น นี่เราข้ามฝั่งมาเรียบร้อยแล้วแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไป จ๊อบพาสปอร์ตฝั่งลาวด้วยนะครับ แล้วก็ถึงเรียบร้อยนะครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองฝั่งสปปลาวนะครับ ฝั่งนี้เราต้องเขียนใบขาเข้าประเทศด้วยนะ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการเข้าประเทศ ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ เตรียมเงินจ่ายเป็นเงินไทยได้เลย ดำเนินตามขั้นตอนเสร็จสิ้นก็เราเข้าประเทศลาวโดยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นรถคันเดิมได้เลย เพราะจุดที่เราลงไม่ใช่ที่นี่นะครับ เราต้องนั่งรถไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราจะไปลงที่ตลาดเช้า อยู่ใจกลางเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์เลยครับ และเราก็มาถึงที่ตลาดเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง ผมว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ที่เหลือเราก็เที่ยวในสปปลาวให้สนุกเลยครับ และสำหรับคนที่จะกลับประเทศไทยนะฮะ ไม่รู้ว่าซื้อตั๋วที่ไหนขึ้นรถที่ไหน ก็ขึ้นรถที่นี่นะครับ ที่ตลาดเช้าที่นี่ แล้วก็ซื้อตั๋วนะฮะ อยู่ด้านหน้าบริเวณของตลาดเช้านะครับ แต่ว่าถ้างงยังไง เดี๋ยวผมจะมีคลิปในการซื้อตั๋วกลับอีกหนึ่งคลิปนะครับ ให้ดูไม่ยากเลยครับ ตอนนี้ก็ไปเที่ยวให้สนุกก่อน
เอาเป็นจังไดเด้เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมจบไปเนาะเฮาก็ได้รู้ขั้นตอนละเอียดแล้วทุกคนที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครหลวงเวียงจันทน์ในราคา เก้าร้อย บาททุกคน การการเดินทางก็ใช้เวลาค่อนข้างจะโอ้โดนสมควรเลยเนาะเกือบคืนนึงเต็มๆเลยทุกคนสิบชั่วโมงเนาะว่าต่อทางนอนเลยเนาะว่าเป็นการเดินทางช่วงกลางคืนนี้ทุกคนก็ได้เห็นละการบริการจังใดเนาะเป็นเรื่องดีเนาะสำหรับท่านใดที่มีแผนจะมาเที่ยวประเทศลาวเนาะโดยเฉพาะกับการเดินทางจากรถเมล์ทุกคนเฮาก็ได้รู้ข้อมูลที่ละเอียดไปเนาะข้าพเจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเนาะทุกคนเนาะ
สำหรับน้องฝนคิดว่ามันบ่แม่นเรื่องที่ยากเนาะทุกคนเนาะ
อืม
โดยเฉพาะแม่นการเดินทางนี่สะสะดวกสำบายสุดละทุกคน ถ้าท่านใดที่อยากมาเที่ยวลาวเนาะน้องฝนก็ยินดีต้อนรับเด้อทุกคน
อืมเนาะถ้าท่านใดมีแผนจะมาเที่ยวลาวก็ยินดีเนาะทุกคนเนาะขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อเพราะว่าก็ได้รู้วิธีการเดินทางไปแล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะทุกคนเนาะถ้าท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเฮานำเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายด
สำบายดี บ๊ายบาย